สรยุทธพูดถึงสามบอสดาราดังดิไอคอนกรุ๊ปกับอาหารการกินในเรือนจำ จากกรณีที่ศาลคั้นประกันตัว สิบแปด บอสดิไอคอนกรุ๊ปพร้อมส่งตัวเข้าเรือนจำแล้วนั้น สามบอสดาราดังบอสกันต์บอสมินและบอสแซมเปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวันนี้ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรยุทธสุทัศนจินดา เผยในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ถึงเรื่องอาหารการกินในเรือนจำ คาดว่าสามบอสดารากินยากแน่ๆ โดยเผยว่า คุณผู้ชมบางคนเอาภาพที่คุณกันต์เคยเล่นละครแล้วเอานำมาเสนอ มีถาดหลุมเป็นอย่างดีด้วยความเคารพ ไม่มีแบบนั้นนะ ก็จะไม่ให้ใช้เหล็กด้วย เป็นพลาสติก เป็นชามพลาสติก อาหารก็จะมี กินยากแน่ๆ เอาอย่างงี้ สามบอสเนี่ยกินยากแน่นอน แล้วก็คิดว่าต้องสั่งอาหารจากเรือนจำ เชื่อว่าไม่น่าจะกินอาหารของเรือนจำได้ อาจจะต้องสั่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้องมาก่อนเลย ต้องใช้วิธีสั่งเอา แต่หมายถึงสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้